กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใน EP นี้ Seemim IT จะพามาดูวิธีการติดตั้ง install font ให้กับ Windows เรานะครับ และจะมีแจกฟ้อนต์ 3 ฟ้อนต์น่ารักน่ารักให้ไปใช้งานกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นไปที่โฟลเดอร์ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ให้ตรง description ของคลิปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว ผมดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C ครับ นี่ชื่อโฟลเดอร์จะชื่อฟอนต์ไทยน่ารักนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลย นี่ครับ เราก็จะเห็นไฟล์ข้างในก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นฟอนต์นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกคลุมทั้งหมด จากนั้นกดคลิกขวาครับ นี่ครับจะมี install แล้วก็ install for all user นะครับ install ก็คือถ้าเกิด install นี้ก็คือจะ install เฉพาะหน้าโปรไฟล์ของ user ที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิด install for all user นี่ก็คือทั้งฟอนต์ทั้งหมดจะไปอยู่ที่ user ทุก user เลยครับ ที่อยู่ในเครื่องเรา อันนี้ผมก็กด install ก็ได้ครับ กดเฉพาะ user ปัจจุบัน เนี่ยครับ ก็จะเป็นการ install font มาที่เครื่องเราแล้ว อันนี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับ เคยลงไปแล้วมันก็จะถามให้ replace ก็คือลงทับไหม ผมก็กด yes เนี่ยครับ ก็เรียบร้อยแล้วกับการลงฟอนต์ให้กับเครื่องเรานะครับ ต่อมามาดูวิธีการเรียกใช้งานฟอนต์ที่เราลงกันไปนะครับ เราก็มาที่ PowerPoint เลย จากนั้นผมก็จะเลือกโปรไฟล์ที่เป็นเทมเพลตของร้านกาแฟ จากนั้นนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าร้านกาแฟ นี่นะครับ วิธีการเรียกใช้ฟอนต์ที่เราเพิ่งติดตั้งไว้นะครับ เราก็คลิกคลุมที่ตัวอักษรได้เลย จากนั้นนะครับ ชื่อฟอนต์ที่เราเพิ่งติดตั้งไปสักครู่นะครับ นี่ครับชื่อ font ที่เราเพิ่งติดตั้งไป จะมีชื่อฟอนต์ว่า FC Onigiri นะครับ แล้วก็สนามเด็กเล่นนะครับ แล้วก็ Waffle ก็จะเป็น 2 ย่อยๆนะครับ มี Waffle Light Waffle Regular แต่ผมจะมาให้ดูนะครับการเรียกใช้งานฟอนต์ที่เราเพิ่งติดตั้งไป ทีนี้ผมจะใช้เป็นของสนามเด็กเล่นนะครับ ผมก็พิมพ์ตรงนี้ สนามเด็กเล่นเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาละ ฟอนต์ของสนามเด็กเล่น ผมก็จะกด enter ปุ๊บนะครับ ตัวอักษรฟอนต์เรามันก็จะเปลี่ยนไปละ หรือว่าจะใช้เป็นของ FC Onigiri FC Onigiri เนี่ยครับ ฟอนต์ตรงนี้เราก็กด enter enter ปุ๊บฟอนต์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปละ เราสามารถเพิ่มขยายให้ตัวใหญ่ขึ้น หรือว่าให้ตัวหนาขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอีกอย่างอีกฟอนต์หนึ่งที่เราเพิ่งติดตั้งไป จะชื่อว่า Waffle เราก็พิมพ์ Waffle นะครับ มันก็จะมาขึ้น Waffle Light แล้วก็ Waffle Regular นะครับ มันจะความหนาจะต่างกันนะครับ อันนี้เราก็เลือกใช้ได้เลย การติดตั้งฟอนต์มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงค์ดาวน์โหลดฟอนต์แบบฟรีๆไว้ให้ใน description นะครับ เนี่ยครับ เหมือนฟอนต์ตัวนี้ ผมก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ ก็จะดูเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นฟอนต์ลายกนก นี่ครับ ฟอนต์นี้ก็ใช้ได้เลย ฟอนต์นี้ก็โอเคครับ ดูเก๋ไก๋ดี เนี่ยครับ มันจะมีฟอนต์ให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะเลยครับ ลองไปหาดาวน์โหลดกันดูนะครับ แล้วก็ติดตั้งตามวิธีที่ผมบอกไปได้เลย นี่ครับ ฟอนต์เท่ๆ แนวย้อนยุค แนวโอสคูลก็มี ให้เราเลือกใช้กันเลยครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับวิธีการสอนติดตั้งฟ้อนต์และการเรียกใช้งานฟ้อนต์บนเครื่องเรานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมกันหากสงสัยหรือต้องการถามคำถามอะไรก็สามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากชอบคอนเทนต์ทางด้าน IT แบบนี้ฝากกดติดตามช่องเรา หรืออยากพูดคุยปัญหาปรึกษาทางด้าน IT คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มือถือ ระบบอินเทอร์เน็ต ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมทักมาคุยด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ